ริชาร์ด ริชาร์ดนายอยู่ไหน
<laughs> กุลาโบ นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> บอกฉันหน่อยสิเธอคิดจริงหรือว่ายายชื่อกุลาโบเนี่ย <laughs> ยายน่ะหลอกเธอแล้ว <laughs> กุลาโบ นี่ทำไมต้องขว้างฉันด้วยอะ
นี่เป็นเรื่องตลกหรือไงฮะ
ตลกเหรอบอกตามตรงนะนี่เนี่ยตลกสุดๆไปเลยอะ
พูดตามตรงนะ มันรู้สึกดีที่ได้เห็นทุกคนหัวเราะหลังจากไม่ได้เห็นมานานมาก มีแค่สิ่งเดียวที่สำคัญ หลังจากที่นานมาแล้วนั้นก็คือ ในที่สุดฝันร้าย ในกมาปุระก็จบลง
ฉันเห็นด้วยนะ มันรู้สึกดีจริงๆที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนน่ะ
คุณเป็นอะไรไปโมหินีฮะคุณเห็นด้วยกับการแต่งงานของพวกเขาได้ยังไงกัน
พวกเขาแต่งงานกันแล้วเราจะทำอะไรได้ล่ะทำไมคุณต้องไม่พอใจด้วย
ไม่เพราะเลน่าคือลูกสาวของผู้จัดการธรรมดาครอบครัวเธอเทียบเราไม่ได้เลยผมไม่อยากให้เด็กคนนั้นน่ะอยู่บ้านของเราเด็ดขาด เธอเป็นลูกสะใภ้ของผมไม่ได้หรอกนะ
นี่คุณเป็นอะไรไปเนี่ย
คุณนั่นแหละเป็นอะไรไปโมหินีริชาร์ดเป็นลูกชายเราเขามาจากตระกูลร่ำรวยเขาควรจะแต่งกับตระกูลที่ร่ำรวยที่สามารถช่วยเราสานต่อธุรกิจได้เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกและนั่นก็เป็นเพราะคุณด้วยนะเพื่อนคุณอาปูไง
ธุรกิจของคุณ คุณพยายามที่จะทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งตอนคุณจับคู่ราคี คุณจับคู่ราคีให้กับอาเจก็เพราะเงินไม่ใช่เหรอ แล้วเราก็ต้องสูญเสียราคีไป อย่างน้อยก็ละเว้นริชาร์ดเถอะ
โมหินี โมหินี
เอานี่ เธออยากจะทิ้งเงินไว้ที่นี่อย่างนั้นเหรอ
เปล่า ฉันเก็บเอาไว้ไม่ได้ ฉันไม่มีสิทธิ์ในของขวัญชิ้นนี้
ทำไมล่ะแต่ นี่เป็นของขวัญจากยายนะไม่มีใครปฏิเสธยายได้หรอกนะ
แต่ฉันทำได้ และฉันจะปฏิเสธด้วย
ดี แต่ยายไม่รู้เรื่องผมรากสดและป้าอาปูนะฉะนั้น
ริชาร์ดฉันจะไม่บอกเธอหรอก แต่เธอก็ควรจะรู้ว่า คือ งานแต่งของเรามันแค่หลอกๆเราสองคนไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้กันนะ นายเอง นายก็ไม่ได้ต้องการใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ริชาร์ดบอกมา นายไม่ต้องการใช่ไหม
คงงั้นน่ะ
พวกเธอพูดอะไรกันนะ
แม่ผมมาครับมาผมจะอธิบายให้แม่เข้าใจนะมานั่งก่อนมา ปิดประตูสิ นั่งครับนั่ง เชิญเลย
เอ๊ะมีอะไรกันนะ
ผมจะอธิบายให้แม่นะว่าทำไมเราถึงแต่งงานกันเพื่อฆ่าผมรากสดเนี่ยผมรากสดตายแล้วฉะนั้น ผมหมายถึงการแต่งงานของเราไม่มีจุดประสงค์ คือว่า คือเรน่าไม่ควรถูกบังคับให้อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะครับมันไม่ยุติธรรมกับเธอเลย
เธออยากจะไปเหรอเรน่า ไม่ค่ะ หมายถึงนั่นไม่ใช่วิธีที่ริชาร์ดอยากจะใช้ชีวิตอยู่ทำไมเขาต้องอยากอยู่กับฉันล่ะคะเราแต่งงานกัน ก็แค่เพื่อฆ่าพรหมรากสดเท่านั้น มันไม่ได้มีเหตุผลอย่างอื่นเลยถ้างั้น ทำไมริชาร์ดต้องอยากอยู่กับฉันด้วยล่ะ ฉันไม่เข้าใจว่าเธอพูดอะไรอยู่นะการแต่งงานไม่ได้มีความหมายต่อพวกเธอเหรอ พูดแบบนี้ได้ยังไง ยายจะคิดยังไงถ้าเธอรู้เรื่องนี้เข้าฮะริชาร์ดว่าไงไม่ค่ะเธอจะไม่ต้องรู้อะไรทั้งนั้น ฉันจะคุยกับเธอคือฉันจะไม่เอ่ยชื่อใครทั้งนั้นเลยด้วย ไม่ หลายวันมานี้เธอแกล้งทำเป็นใช้ชีวิตคู่ ทำต่อไปอีกสักหน่อย พอเรากลับบ้านกันแล้ว พวกเธอจะอยากทำอะไรก็เชิญเลย แต่ตอนนี้อย่าพูดอะไรกับใคร เธอสองคนเข้าใจไหม
ครับแม่
นาลิน นี่เป็นเอกสารที่ดินของกามันปุระ เราจะได้เงินวันพรุ่งนี้
<laughs> อาทิตยา แล้วอาปูอยู่ไหนอะ พยายามตามหาเธอหน่อยสิ
ทำไม จะหาเธอไปเพื่ออะไรงั้นเหรอฮะ
<laughs> เพราะเธอคือปัญหาของเรายังไงเล่า เราต้องรู้ว่าศัตรูของเราจะทำอะไรต่อไปไง
ป้าคะ
มีอะไรเหรอ
ป้า
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ป้าคะคือฉันคุยกับเรน่า เรากำลังจัดพิธีต่างๆทำไมเราไม่จัดพิธีราซอยล่ะฮะว่าไหม
หมายความว่ายังไง เธอพูดว่ายังไงนะ ยังไม่จัดพิธีราซอยขึ้นได้ยังไง เธอเป็นแม่สามีภาษาอะไรกัน
ไม่นะคะคือเรื่องหลังจากที่เกิดเรื่องราคีเราก็ไม่ได้จัดพิธีอะไรเลยนะคะ
ฉันรู้ทุกอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้น มันแย่มากแต่ทำไงได้ เราจะเปลี่ยนสิ่งที่เกิดไปแล้วไม่ได้หรอกนะถ้าเรามัวแต่เศร้าอยู่แบบนี้ จะไม่มีใครก้าวต่อไปได้ ฉันรู้ว่าเราเสียลูกสาวไป แต่เรน่าก็เหมือนลูกสาวเราเหมือนกัน ทำอาหารให้เราตามประเพณีได้ไหม
ได้ค่ะยาย
<laughs> อย่ามาทำให้ฉันน้ำตาร่วงนะสมัยนั้นจะเป็นดาราเจ้าบทบาท ฉันพับมากในชื่อเรขา เอาละ ฉันจะยกที่ดินทั้งหมดให้เธอตกลงไหมจ๊ะ
ได้ฉันจะจ่ายให้นาย
ลูกพี่ผมบอกว่าคุณควรจะจ่ายตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
ตอนนั้นฉันไม่อยู่บ้านก็อย่างที่บอกฉันอยู่ในหมู่บ้านน้องสาวฉันตายบ้าเอ้ย
ลูกพี่อยากรู้ว่าคุณอยากตายไหม
หุบปากซะไม่อย่างนั้น
คุณมีเกียรติจ่ายเงินมาไม่เช่นนั้นแล้วก็คุณจะต้องตายอย่างแน่นอน
เธอทำอะไรโดยไม่ล้มได้ไหมเนี่ยฮะ ทำไมเธอต้องล้มตอนเต้นรำด้วยฉันต้องได้เงิน 51,000 แน่ถ้าเธอไม่ล้มเนี่ยฉันแพ้เกมก็เพราะว่าเธอ เพราะเธอคนเดียวเลยนายนา
ก็ฉันมือเจ็บ ก็เลย
ฉันผิดงั้นเหรอ ฉันผิดหรือไง พูดสิว่าฉันผิดอะฮะ
ฉันขอโทษ
อะไรนะขอโทษเหรอ เธอพูดจริงเหรอนายนาปัญหาของฉันจะไม่ถูกแก้แค่เธอขอโทษหรอกนะ เธอจะหาสิ่งที่ฉันต้องการมาได้หรือเปล่าได้ไหม บอกมาสิ
ฉันขอโทษยุมันจะไม่เกิดขึ้นอีก
ฟังฉันให้ดีๆนะ มัน ไม่ควรเกิดขึ้นอีก มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอีก แต่เธอทำผิดพลาด เธอจะกล้าทำแบบนี้อีกไหม ตอนนี้เธออาจจะจำได้
เสียงอะไรนะ ฉันควรจะเข้าไป ไม่ได้ เราจะต้องไม่ทำผิดพลาดอีก ฟังนะ
มีอะไร
ฉันอยากจะคุยกับคุณนะ
จ้าว่ามา
คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเราข้ามเขตของกามาปุระนะฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันอยากรู้ว่ามีอะไรที่ สื่อกับเขาได้บ้างไหมคะ
กับพรหมรากสดเหรอ ฉันไม่รู้
เขาไม่น่าจะเป็นสาเหตุใช่ไหม
ฉันบอกได้แค่จากในคัมภีร์
แต่เราไม่มีคัมภีร์นั่นนะอปรจิตาเอาไปแล้วและ
ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ไหน
เธออยู่ในป่า
ฮะ
ตอนที่เรามาที่เนี่ยฉันเข้าไปในป่าตอนที่เรารถเสียแล้วฉันเจอกับอปรจิตาฉันถามริชาร์ดแล้วว่าเราควรจะช่วยเธอดีไหม เขาปฏิเสธที่จะช่วยเธอเขาบอกว่าเราไม่ต้องทำอะไรกับเธอทั้งนั้น
เขาพูดถูกแล้วที่ทำแบบนั้นเราควรอยู่ให้ห่างจากเขา หวังว่าเขาจะไปแล้วอย่าห่วงเลยคงไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกใจเย็นๆนะ
หัวหน้าครับ ได้ยินว่าอาปารจิตาถูกพบในป่าใกล้ๆกับกามันปุระครับ อ๋อ โอเคครับ นาลินอาปารจิตาไม่ได้อยู่ในกามันปุระไม่มีวี่แววของเธอเลย
ดี เธอไม่ได้อยู่ในกามันปุระก็แปลว่าอาจจะกลับไปอเมริกาแล้วลองโทรไปถามดูสิอาทิตยา ว่าตอนนี้เธอไปถึงที่นั่นแล้วหรือยังล่ะ
เลน่าเลน่าฟังนะไม่ว่าเธอจะทำอะไรกินเหลือให้ฉันด้วยฉันจะออกไปทำธุระสำคัญฉันอยากชิมอาหารฝีมือเธอตอนที่กลับมาเข้าใจเหลือไว้ให้ฉันด้วยนะ
เธอจะไปไหนนะ
ยายให้ฉันไปคอยดูงานซ่อมแซมว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าฉันก็เลยต้องไปนะเดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง
แต่ว่า
ช่างเถอะมิตาลีเธออยู่นี่แหละฉันจะไปดูเอง
อ๋อแต่ทำไมคะฉันต้องทำงานนี้นะ
เธอมีอะไรก็ทำไปเถอะนะไปได้แล้วจริงสิเธอไม่ต้องไปที่นั่นหรอก ขอตัวนะ ครับ กำลังไปแล้ว เธอจะต้องรู้ทุกอย่างถ้าเธอไปกับฉัน ไปเถอะ
ค่ะ
อะไรกันเนี่ยฉันสงสัยในเรื่องไม่เป็นเรื่องฉันแน่ใจว่าฉันทำพลาดมันไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ผู้จัดการอยู่ไหนนะ ขอโทษนะคะ ช่วยเรียกผู้จัดการให้หน่อย
อ๋อเขาไปกินข้าวกลางวันนะครับเดี๋ยวผมเรียกให้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
มิตาลีเดี๋ยวฉันมานะ
แต่พี่จะไปไหนคะ
คือฉันมีธุระน่ะเดี๋ยวฉันค่อยบอกเธอตอนกลับมาฉันต้องไปโทรศัพท์ตรงนี้ไม่มีสัญญาณเลย
แต่พี่ยุกฟังนะ พี่ยุก ผู้จัดการไม่อยู่แล้วพี่ยุกก็ไปแล้ว เหมือนฉันจะเห็นใครบางคนอยู่แถวนี้เลย ไม่หรอกนะฉันคงตาฝาด
นายนาช่วยมานี่เดี๋ยวสิชิมหน่อยนะ ฉันทำเกสันรัสมาลัยลองชิมดูสิฉันไม่ได้ทำมานานแล้วล่ะค่ะฉันกลัวยายจะชิมแล้วไม่อร่อยนะลองชิมดูนะแล้วบอกว่าเป็นยังไง
เออ เรน่า เธอทำสักอย่างมันต้องดีแน่
ไม่นะกัดนิดเดียวเองนะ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  เป็นอะไรไป
เรน่า อร่อยมากจ้ะ
<laughs> นายนาทำตกใจหมดเลย นี่ มือขวาไปโดนอะไรมาน่ะ มีผื่นขึ้นที่มือขวาเธอด้วย
ไม่นี่เป็นมือเดียวกันเชื่อฉันเถอะ
ไม่นะ มันเป็นที่มือซ้ายของเธอ
ไม่เรน่าทำไมเธอต้องมัวเสียเวลาพูดเรื่องนี้รัสมาลัยที่เธอทำอร่อยนะเอาไปให้ทุกคนได้แล้ว เอาไว้ค่อยคุยเรื่องนี้ทีหลังแล้วกัน
นายนา ขอฉันดูมือซ้ายหน่อยสิ
เรน่าฉันบอกเธอแล้วฉันไม่เป็นอะไร
ฉันขอเธอเป็นครั้งสุดท้ายขอฉันดูมือซ้ายหน่อย ขอดูหน่อยสิ ดูสิมือซ้ายก็มีผื่นขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
เลน่าฉันหิวแล้วอ่ะยายบอกว่าจะไม่มีใครได้กินอะไรทั้งนั้นจนกว่าเธอจะเตรียมอาหารทุกจานอ่ะฉะนั้นเนี่ยบอกฉันหน่อยถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเข้าใจหรือเปล่านะอย่าลืมล่ะ
ได้
แกอยู่ในบ้านเธอมาหลายปีแกก็ยังหิวอยู่อีกเธอไม่ให้แกกินข้าวหรือไง พ่อแกส่งเงินให้ใช้บ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะป้าเรื่องก็คือเรน่าทำอาหารอร่อยเวทก็เลยตั้งใจกินให้เยอะๆ
รอก่อน ฉันจะตัดสินเองว่าเรน่าทำอาหารอร่อยไหม
ครับแต่ ริชาร์ดไม่กินรัสมาลัย
อะไรนะ ฟังนะเรนา เธอไม่รู้แม้กระทั่งริชาไม่ชอบรัสมาลัยอย่างนั้นเหรอ
รู้ไหมครับยายเธอไม่รู้ว่าผมชอบอะไรบ้างสักอย่างเลยอะ แต่ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอว่าเธอชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรจริงสิเธอเน่ะ ไม่ชอบกุลาโบเธอแพ้มันนะครับ
ฮะ
มันทำให้เธอจำทุกครั้งเวลาที่พบเห็นนะฮะ
จริงเหรอ เธอเกลียดกูลาโบงั้นเหรอ
ไม่ใช่กุลาโบค่ะยายหนูคือว่าหมายถึงกุลาโบเป็นชื่อปลอมของยายชื่อจริงของยายคือ
หืม
หนูหมายถึง กุลาโบกุหลาบใช่ใช่กุหลาบกุหลาบ
ฉันรู้ภาษาอังกฤษเข้าใจไหม
หนูแพ้กุหลาบ เข้าใจค่ะ
ยายครับยายลองถามเธอดูสิครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เธอไม่ชอบหรือว่าชอบอะไรถามเธอสิ
ยายคะ มันจะเรื่องใหญ่อะไรล่ะคะสิ่งที่คนเราชอบนะมันเปลี่ยนได้ตลอดเราคงไม่ดื้อรั้นตลอดเวลาหรอกค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเขาไม่ชอบรัสมาลัยเขาก็คงไม่แต่งงานจริงไหมล่ะคะ
ว้าวเป็นคำตอบที่เยี่ยมเรนาจะป้อนแกด้วยมือของเธอรัสมาลัย ถึงแกไม่ชอบก็ต้องกิน
ยายครับคือผมเนี่ยไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ
ก็แล้วใครว่าแกเป็นเด็กล่ะจะแค่อยากให้แกกินรัสมาลัยและเธอจะป้อนแกแบบนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวฉันป้อนเองนะ
เฮ้ยป้อนฉัน
อะไรนะ
นั่งลงแล้วป้อนเขา นั่งสิ โมฮินีเธอเห็นไหมเธอตามใจริชาร์มากเกินไปเพราะฉะนั้น เธอจะต้องไม่ทนอารมณ์เกรี้ยวกราดเธอจะทำให้เขาดีขึ้นเธอจะไม่ตามใจเขาเหมือนที่เธอทำ มันจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเพื่อแย่งสมบัติฉัน
มิตาลีอยู่ไหนทำไมยังไม่มาอีก ฉันจะโทรหาเธอค่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ยุกอยู่ไหนละสิ มันเกิดอะไรขึ้นอะ ที่นั่นมีสัญญาณครอบคลุมทำไมพี่ยุกบอกว่าไม่มีสัญญาณนะ โทรหาผู้จัดการดีกว่า นั่นใครน่ะ โอ๊ะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้พี่ยก ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที พี่ยุกช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้